สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ กับประเด็นที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ว่าเอออาจจะไม่ค่อยรู้รายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังเท่าไหร่ นั่นก็คือวงการภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ หรือว่า เอ วี ในไต้หวันค่ะ โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ของนักแสดงดาวรุ่งคนหนึ่ง
ครับ ก็นับว่าเป็นการมองจากมุมของคนในจริง ๆ นะครับ ซึ่งเอ่อก็น่าสนใจว่าจะต่างจากภาพจำหรือว่าข้อมูลที่เราเคยได้ยินได้ยินกันมายังไงบ้าง การได้ฟังเสียงจากข้างในโดยตรงแบบนี้ ผมว่าน่าจะให้มุมมองที่รอบด้านมากขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาลองทำความเข้าใจชีวิต ความท้าทาย แล้วก็โอกาสต่างๆ ในอุตสาหกรรมนี้นะคะ โดยโฟกัสไปที่เรื่องราวของนักแสดงสาวท่านหนึ่ง ชื่อจินเป่าน่าหรือจีนเบาน่าค่ะ เธอสังกัดค่ายต้าเซียงเถียนเหมย ซึ่งเออมีข่าวว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆในปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว
ครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นกรองเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ข้อคิดหรือว่าข้อมูลเชิงลึกจากบทสัมภาษณ์นี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพความเป็นจริงของวงการนี้ ทั้งจากมุมของตัวนักแสดงเอง แล้วก็ภาพรวมของอุตสาหกรรม เท่าที่ข้อมูลนี้จะเอื้ออำนวยให้เราเห็นได้
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเธอกันเลยดีกว่านะคะ เส้นทางสู่การเป็นนักแสดง เอ วี ของจินเป่าน่าเนี่ย คือค่อนข้างน่าสนใจมากๆค่ะ พื้นเพเดิมของเธอคือจบด้านศิลปะการสื่อสารนะคะ แล้วก็เคยทำงานบริษัทโฆษณามาก่อนด้วย เป็นเลขานุการก็เคยทำ
โหดูเป็นเส้นทางอาชีพที่ค่อนข้างจะเอ่อแตกต่างจากงานปัจจุบันพอสมควรเลยนะครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอหันเหมาทางนี้ล่ะครับ
ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ คือปัญหาการเงินในครอบครัวค่ะ พอดีคุณพ่อป่วยทำให้เธอต้องหารายได้เพิ่มเยอะขึ้น ก็เลยต้องเปลี่ยนสายงานไปเลยค่ะ หันไปทำงานบริการอย่างอื่นก่อน อย่างเช่น พี อาร์ ในโรงแรม หรือว่าพริตตี้ที่โปรโมทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เรื่องแรงกดดันทางเศรษฐกิจนี่ ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยร่วมที่เอ่อผลักดันให้หลายคนเหมือนกันนะครับ ที่ต้องเข้าสู่งานบริการในรูปแบบต่างๆ ไม่ทราบว่าอาจจะรวมถึงงานในวงการ เอ วี ด้วยหรือเปล่าครับ จากที่เคยมีข้อมูลมา
ก็เอ่อก็มีส่วนที่เป็นไปได้นะคะ ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งก็มักจะชี้ไปในทางนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับกรณีของจินเป่าน่าเนี่ย จุดที่พาเธอเข้าใกล้วงการ เอ วี จริง ๆ คือการเริ่มจากงานเบื้องหลังก่อนค่ะ เธอเล่าว่ามีรุ่นพี่ชวนไปช่วยงานที่แพลตฟอร์ม Swark ซึ่งตอนนั้นก็กำลังดังเลย เธอไปเป็นผู้ช่วยกองถ่ายทำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่จัดฉาก เตรียมอุปกรณ์ หรือแม้กระทั่งทำซับไตเติล เธอยังพูดติดตลกเลยนะคะว่าเหนื่อยกว่าถ่ายเองซะอีกอะไรแบบนี้
อ๋อครับ การได้เข้าไปคลุกคลีกับงานเบื้องหลังก่อนแบบนี้มันน่าจะให้ประโยชน์กับเธอนะครับ อย่างน้อยก็ได้เห็นกระบวนการทำงานจริง ๆ ได้เห็นบรรยากาศในกองถ่าย ลดความประหม่าไปได้บ้าง หรือสร้างความเข้าใจก่อนที่จะมาอยู่หน้ากล้องจริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วโอกาสในการแสดงเนี่ยก็มาถึงแบบไม่คาดฝันจริง ๆ คือมีอยู่วันหนึ่งนักแสดงหลักเกิดติดธุระด่วนขึ้นมา แล้วนักแสดงสำรองก็ดันมาบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลพอดี กองถ่ายก็วุ่นเลยค่ะตอนนั้น
เหมือนสถานการณ์บังคับเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วจินเป่าน่าซึ่งเคยบอกว่าเธอเองก็ดูหนัง เอ วี มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ก็เลยอาสาบอกทีมงานไปว่า งั้นให้ฉันลองดูไหมคะอะไรแบบนี้ เธอบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลยนะคะ แค่รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็แบบเขินๆนิดๆ เพราะว่าต้องถ่ายกับเพื่อนร่วมงานที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่นั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นอาชีพนักแสดง เอ วี ของเธอไปเลยค่ะ
อืมเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า บางครั้งโอกาสในชีวิตก็มาในจังหวะที่เราไม่ได้วางแผนไว้จริง ๆ แต่เกิดจากการตัดสินใจในสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้
ทีนี้ขยับมาอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะอ่อนไหวแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันบ่อยๆ คือเรื่องที่ว่านักแสดง เอ วี บางส่วนเนี่ยอาจจะรับงาน S หรือว่าการขายบริการทางเพศควบคู่ไปด้วย เรื่องนี้จินเป่าน่าให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ เธอยอมรับนะคะว่ามีอยู่จริง แต่เธอก็ย้ำว่าน้อยมาก
น้อยมากนี่พอจะมีรายละเอียดไหมครับว่าประมาณไหนอย่างไร
ค่ะ เธอประเมินคร่าวๆนะคะ จากคนรอบตัวแล้วก็ในวงการที่เธอสัมผัสเนี่ย เธอบอกว่าน่าจะมีนักแสดง เอ วี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้รับงาน S แล้ว ส่วนที่ยังรับอยู่เนี่ยก็เหลือแค่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โห ตัวเลข แปดสิบ ยี่สิบ นี่น่าสนใจนะครับ แต่ก็เอ่อเราก็ต้องระวังนิดนึงว่านี่อาจจะเป็นมุมมองจากกลุ่มสังคมของเธอ หรือว่าอาจจะสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในวงการจริง ๆ ก็ได้ มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างไหมครับ เกี่ยวกับทิศทางของวงการนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเธอไม่ได้ลงรายละเอียดถึงสาเหตุของตัวเลขนี้โดยตรงนะคะ แต่ก็พอจะตีความได้หลายอย่างเหมือนกัน อาจจะเพราะว่านักแสดงรุ่นใหม่ๆ มีทัศนคติที่ต่างออกไป หรือว่ามีช่องทางรายได้อื่นๆ มากขึ้นกว่าเดิม หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะการแข่งขันในตลาดงาน S เองก็สูงขึ้น ทำให้การรับงานนี้มันอาจจะไม่คุ้มค่าเท่าเดิมสำหรับบางคนแล้วก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วสำหรับกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เธอบอกว่ายังรับงาน S อยู่ล่ะครับ อะไรคือแรงจูงใจหลักของพวกเขา
เธออธิบายแบบนี้นะคะว่าคนกลุ่มนี้บางส่วนเนี่ยที่รับงาน S อยู่แล้ว พอมาเป็นนักแสดง เอ วี มีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากขึ้น มันเหมือนการอัพค่าตัวในการขายบริการให้สูงขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือใช้ชื่อเสียงจากการเป็นนักแสดง เอ วี มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานบริการทางเพศที่ทำอยู่เดิม เป็นลักษณะของการต่อยอดแบรนด์ส่วนตัวหรือ personal brand ในอีกธุรกิจหนึ่ง ซึ่งก็นับเป็นกลยุทธ์ที่พบเห็นได้ในหลาย ๆ วงการนะครับ ที่ชื่อเสียงสามารถแปลงเป็นมูลค่าได้
ใช่ค่ะ แล้วจินเป่าน่าเองก็เคยเจอประสบการณ์ตรงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เธอบอกว่าเคยมีคนเสนอเงินให้เธอสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ เพื่อให้เธอรับงาน S แค่ครั้งเดียว
โห เป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ นะครับ คงทำให้ลังเลใจไม่น้อยเลย
เธอก็ยอมรับนะคะว่าตอนนั้นใจเต้นแรงเหมือนกันกับข้อเสนอ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจปฏิเสธไปค่ะ เหตุผลที่ให้ก็น่าสนใจนะคะ เธอบอกว่ากลัวว่าจะเกิดบาดแผลทางใจที่คาดไม่ถึง
อืม การตัดสินใจตรงนี้มันสะท้อนการชั่งน้ำหนักนะครับ ระหว่างผลประโยชน์ทางด้านการเงิน กับความเสี่ยงทางด้านอารมณ์และจิตใจ แสดงให้เห็นว่าปัจจัยที่ไม่ใช่แค่ตัวเงินอย่างเดียว ก็มีความสำคัญอย่างมากในการตัดสินใจของเธอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันทำให้เราเห็นมิติความเป็นมนุษย์ที่นอกเหนือไปจากเรื่องรายได้เพียงอย่างเดียวจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องความท้าทายในการทำงาน หรือว่าประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในกองถ่ายกันบ้าง มีเรื่องไหนที่ทำให้จินเป่าน่ารู้สึกแย่ที่สุด เธอก็เล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่ต้องร่วมงานกับนักแสดงชายมือใหม่คนหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพอย่างแรงเลยค่ะ
ครับ ปัญหาเรื่องความเป็นมืออาชีพนี่เป็นเรื่องพื้นฐานแต่ว่าสำคัญมากเลยนะครับในทุกๆงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใกล้ชิดกันขนาดนี้ มันส่งผลกระทบเยอะมาก
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ เธอบอกว่านักแสดงชายคนนั้นคือไม่เตรียมตัวเลย ไม่ศึกษาบท ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วยังมีปัญหาเรื่องสุขอนามัยส่วนตัวด้วย คือมีกลิ่นตัว แล้วที่หนักไปกว่านั้นคือ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศค่ะ คือไม่สามารถแข็งตัวได้ จนสุดท้ายผู้กำกับต้องแก้บทสดเลยให้จินป่อหน้าเป็นฝ่ายช่วยกระตุ้นนักแสดงชายคนนั้นแทน
โห ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัด แล้วก็ลำบากใจสำหรับนักแสดงร่วมอย่างจินปอน่ามากเลยนะครับเนี่ย
แต่มันมีพีคกว่านั้นอีกค่ะ จุดที่ทำให้เธอโกรธมากจริง ๆ คือตอนที่กำลังจะเข้าฉากกัน นักแสดงชายคนนั้นกลับทำท่ารีบร้อน แล้วก็พยายามจะมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ใส่ถุงยางอนามัยค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่เป็นมืออาชีพแล้ว แต่มันคือการละเมิดความปลอดภัย แล้วก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการล่วงละเมิดด้วยซ้ำไป โชคดีมากๆที่ผู้กำกับเข้ามาห้ามได้ทัน
ใช่ค่ะ ผู้กำกับเห็นทันก็รีบเข้ามาดึงตัวออกไปเลย จินเป่านาบอกว่าเธอโกรธมาก ตอนนั้นคิดในใจ แล้วก็ยังพูดออกมาหลังเหตุการณ์จบด้วยนะคะว่า นี่เขาผ่านการสัมภาษณ์ฝึกงานมาไหมเนี่ย มาป่วนชัดๆ แบบนี้เลย
ครับ เหตุการณ์นี้มันตอกย้ำเลยนะครับ ถึงความสำคัญของมาตรฐานความปลอดภัย การคัดกรองนักแสดง แล้วก็การบังคับใช้กฎระเบียบในกองถ่ายอย่างเข้มงวดจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขอนามัย แต่รวมถึงการเคารพสิทธิและความยินยอมของนักแสดงทุกคนด้วย มันสะท้อนว่าอาจจะยังมีช่องโหว่ในกระบวนการเหล่านี้อยู่บ้างนะครับ
ประสบการณ์แย่ๆ แบบนี้คงส่งผลต่อความรู้สึกในการทำงานไม่น้อยเลยนะคะ มาถึงเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องรายได้ เรื่องค่าตอบแทนค่ะ จินเป่าน่าเปิดเผยว่าค่าตอบแทนนักแสดง เอ วี ในไต้หวันปัจจุบันไม่สูงเหมือนในอดีตแล้ว
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจครับ การที่ค่าตอบแทนลดลงอาจจะเกิดจากหลายปัจจัยเหมือนกัน อะไรคือสาเหตุหลักๆ ที่พอจะมองเห็นได้บ้างครับ จากที่เธอเล่า
คือเธอไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ แต่ถ้าให้ลองวิเคราะห์ดู อาจจะมาจากการแข่งขันที่สูงขึ้น มีนักแสดงหน้าใหม่ๆ เข้ามาในวงการเยอะขึ้น หรือพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มันมากขึ้นทำให้เนื้อหาหาดูง่ายขึ้น ก็อาจจะส่งผลต่อรายได้ของผู้ผลิต ซึ่งมันก็กระทบเป็นทอดๆ มาถึงค่าตัวนักแสดงด้วย เธอยกตัวอย่างว่าเคยได้ยินค่าตัวสูงสุดที่บางคนเคยได้เนี่ยคือราวๆ สองแสน หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทไทยต่องาน แต่นั่นคือส่วนน้อยมากๆค่ะ
อืม แสดงว่าการพึ่งพารายได้จากการแสดงอย่างเดียว มันอาจจะไม่มั่นคงเหมือนเดิมแล้วสินะครับ
เสริมอย่างการรับรีวิวสินค้าหรือที่เรียกว่า advertorial เนี่ยก็ได้ไม่ได้หาง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยซ้ำทำให้เธอต้องปรับตัวค่ะ
แล้วเธอปรับตัวยังไงบ้างครับในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ เธอก็หาช่องทางรายได้เสริมอื่น ๆ นะคะ ที่เธอทำอยู่ตอนนี้ก็คือการทำเล็บ แล้วก็การนวดกระชับทรวงอก
อ๋อ นี่คือการสร้างความหลากหลายทางรายได้ หรือ income diversification ที่เดี๋ยวนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ผมว่าจำเป็นมากขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ใช่แค่ในวงการนี้หรอกครับ แต่รวมถึงอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์อื่น ๆ ด้วย ที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของรายได้หลัก การมีทักษะเสริมหรือว่ามีธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเอง มันช่วยสร้างความมั่นคงได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากจะหารายได้เสริมแล้วนะคะ เธอยังลงทุนกับการพัฒนาตัวเองในระยะยาวด้วย คือเข้าเรียนการแสดงอย่างมืออาชีพอย่างจริงจังเลยค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าเธอมองไปไกลกว่าแค่การเป็นนักแสดง AV อย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ เธอหวังว่าทักษะการแสดงที่เรียนมาเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เธอได้แสดงในละครโทรทัศน์หรือว่าภาพยนตร์กระแสหลักได้ในอนาคต ซึ่งจริง ๆ แล้วเธอก็เคยมีผลงานมาแล้วด้วยนะคะ ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ไต้หวันเรื่อง Gatao The Last Stray มาแล้ว
ครับ การขยายขอบเขตงานไปสู่วงการบันเทิงกระแสหลักแบบนี้ เป็นเส้นทางที่นักแสดง AV หลายคนพยายามทำกันอยู่นะครับ ทั้งในญี่ปุ่นและก็ที่อื่น ๆ ด้วย มันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน แล้วก็ความพยายามที่จะสร้างความก้าวหน้าในอาชีพนักแสดงอย่างแท้จริง ไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในกรอบเดิมๆอีกต่อไป
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องราวของจินเปาน่านะคะทำให้เห็นว่าวงการ AV เนี่ยมันมีหลายมิติ มีความซับซ้อน มีทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทาย ไม่ใช่ภาพขาวดำง่ายๆ อย่างที่หลายคนอาจจะคิด
ใช่เลยครับ เราได้เห็นประเด็นเรื่องงาน S ที่ถึงแม้จะมีอยู่จริง แต่จากมุมมองของเธอก็อาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบัน ได้เห็นการเผชิญกับปัญหาเรื่องความเป็นมืออาชีพ ความปลอดภัยในกองถ่าย ไปจนถึงความท้าทายเรื่องรายได้ที่ลดลงด้วย
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การปรับตัวแล้วก็การพัฒนาตัวเองของนักแสดง อย่างกรณีของจินเป่าน่า ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นนักแสดง AV นะคะ แต่ยังหารายได้เสริม แล้วก็ลงทุนเรียนการแสดง เพื่อมองหาโอกาสที่กว้างขึ้นไปอีก
ครับ เรื่องราวของเธอทำให้เราเห็นภาพความเป็นมนุษย์จริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังอาชีพนี้นะครับ ทั้งแรงกดดันที่ต้องเผชิญ การตัดสินใจที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยต่างๆ แล้วก็ความพยายามที่จะกำหนดเส้นทางชีวิต และอาชีพของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ต่างจากคนในอาชีพอื่น ๆ เลยครับ
สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดต่อนะคะ การที่คนในวงการอย่างจินเป่าน่าออกมาเล่าเรื่องราวเบื้องหลังแบบนี้ ทั้งแง่มุมที่ดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ย มันจะส่งผลต่อมุมมองของสังคมที่มีต่อวงการ AV แล้วก็ตัวนักแสดงได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ และอีกประเด็นที่น่าคิดตามก็คือ ความมุ่งมั่นของเธอในการเรียนการแสดง และก็ความพยายามที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงกระแสหลัก มันสะท้อนถึงความเป็นไปได้ใหม่ ๆ หรือว่าเส้นแบ่งที่อาจจะค่อยๆ เลือนรางลง ระหว่างสองวงการนี้ในอนาคตสำหรับคนที่มีความสามารถและความตั้งใจจริงหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปครับ